เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อข้าวได้สบาย สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ Honda City นะครับ City ปี สองพันหนึ่ง เครื่องเกียร์ดีบอดี้เดิมบางครับสีสันก็อาจจะมีตำหนิบ้างมีซีดมีด้านบ้างครับแลกเกอร์ลอกแดดเลียบ้างถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานคุ้มๆบอดี้เดิมๆไม่มีชนหนักหน้าเดิมหลังเดิม ล้อยางดอกดีนะครับล้อหน้าขวาเป็นล้อกระทะตามรูปนี้เลยนะครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆครับ ห้องเครื่องเดิมเช่นกันค่ะหน้าบางๆเรียบๆไม่มีรอยชนหนัก ภายในสะอาดเบาะผ้าไม่ขาดครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับไปขับใช้งานคุ้มๆพิกัดดูรถอยู่บางบอนครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ